สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ขี้เกียจอัพคลิปที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บางแสนนะครับ แล้วก็เราก็พักกันที่พักริมหาดตรงนี้เลยฮะ Seed Boutique Hotel
ถือเป็นที่พักแห่งใหม่สดๆ ซิงๆของบางแสนเลยก็ว่าได้นะครับ สดใหม่ขนาดที่ว่าบางโซนบาง area เนี่ยยังไม่เสร็จกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยเท่าที่สอบถามพนักงานมาแล้วเนี่ยเขาเปิดตัวเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา แต่ว่าต้องปิดตัวไปเนื่องจากวิกฤตโควิดนะครับ และเพิ่งกลับมาเปิดอีกครั้งเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานี่เอง เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันครับ
แล้วก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยนะครับที่ Seed Boutique Hotel นะครับ หาดวอนนภาบางแสนนะฮะ เข้ามาในห้องก็สวยงามดีนะครับ ดูสะอาดสะอ้านมากๆ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ก็จะมี อ่างล้างหน้าแล้วก็มีผ้าไว้รองรับนะครับ มีผ้าขนหนูไว้เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำนะฮะ ใครจะเปิดม่านขี้ก็ตามสะดวกนะฮะ ไม่น่าจะมีใครเห็นนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่างอาบน้ำนะฮะ แล้วก็เหมือนกันมีม่าน พรางตาไว้นะฮะ ในกรณีเขินนะฮะ พอเข้ามาในห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของแล้วก็ที่วางรองเท้าพร้อมกับราวแขวนเสื้อแนวๆนะครับ ตรงนี้อะไรวะเนี่ย ก็เป็น ลิ้นชักเก็บของนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเขาก็จะมีน้ำให้เราสองขวดนะฮะ แล้วก็เตียงนอน สบายๆนะครับ แอร์ทีวีพร้อมบิ๊กเบิ้มมากเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้นอนชมวิวนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือหาดวอนนภา โอ้ยเดี๋ยวลองดูซิว่าสวยขนาดไหนนะครับวิว ลองดูซิ อ๋อ ใช้ได้ เดี๋ยวเรานอนเล่นกันสักพักหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ ไป เดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศโดยรอบโรงแรมนะครับ ช่วงช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงหัวค่ำช่วงดึกว่า บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเดินดูเรื่อยๆนะครับ ผู้คนพลุกพล่านมากๆ รถอย่างเยอะ อันนี้ก็โรงแรมของเรานะฮะ ถัดมาไม่ไกลก็มีร้านให้นั่งกินนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ขายแอลกอฮอล์นะฮะ อย่างผมเองก็กิน กาแฟเซเว่นนะครับ ไม่มีใครกินแอลกอฮอล์ ก็จะมีร้านร้านขายของเยอะแยะมากมายนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้กับโรงแรมเลยนะฮะ เดินมาไม่ไกลครับประมาณร้อยเมตร ก็จะมีร้านกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นที่คนมาเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะฮะ
เรียกได้ว่าไม่มีทางอดตายนะครับงานนี้เพราะเขามีของกินให้เลือกซื้อเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมีทั้งแบบนั่งร้านหรือจะซื้อตามรถเข็นแล้วไปนั่งกินชิวๆตามชายหาดก็ยังได้นะครับ เดินไปเดินมาก็ทุ่มหนึ่งได้นะครับเห็นร้านโนมิซึเกะนะครับคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับคนเริ่มเบาบางแล้วก็เลยขอแวะเข้าไปสัมผัสบรรยากาศร้านเขาซะหน่อยนะฮะไม่รู้ปกติเขาสั่งอะไรกันก็เลยขอมั่วไปก่อนเอาเป็นปลาหมึกวาซาบิละกันครับพอเป็นกับแก้มเอ้ย ลองท้องฮะลองท้อง แล้วก็ตามด้วยราเมงร้อนๆสักชามนะครับแหมจังหวะนี้พอได้ซดอะไรร้อนๆมันก็ชื่นใจครับมันโล่งไปหมดเช็คบิลมาราคาก็โอเคอยู่นะครับไม่ถูกไม่แพงเกินไปครับ กลับมาถึงห้องก็ยังไม่ดึกมากนะครับเปิดดูบรรยากาศภายนอกรถก็ยังเยอะอยู่เลยนะฮะ พอตกดึกมาหน่อยรถก็เริ่มบางตาลงแล้วแต่ว่านักรบริมหาดก็ยังปักหลักกันอยู่เหมือนเดิมครับไม่หายไปไหนครับคืนนี้น่าจะยาวไปยาวไปครับส่วนผมไม่ไหวแล้วขอไปนอนก่อนครับ ใครจะไปเชื่อครับว่าทะเลบางแสนน้ำจะใสได้ขนาดนี้ครับโอ้โหก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะที่ตื่นมาเจอทะเลใสๆอากาศดีๆแบบนี้มันทำให้สดชื่นฮะ
ดูตาเลย ตาของคนไม่ได้นอนนะครับ ไม่ต้องซูมเยอะ <laughs> เอาไปกินข้าวกันครับ ที่ร้านเจ๊เตียง
เช้านี้มาผมก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะครับนอกจากอะไรร้อนๆที่มันซดได้ให้มันชื่นใจนะครับเราก็เลยมากันที่ร้านข้าวต้มเจ๊เตียงครับโดยข้าวต้มร้านนี้เนี่ยเครื่องเขาแน่นมากๆเลยนะฮะ เรามาถึงร้านกันประมาณเก้าโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคนรอคิวกันเพียบเลยครับโต๊ะเต็มทุกโต๊ะเลยทีเดียวนะฮะทำให้เครื่องบางอย่างเขาก็หมดไปนะครับแต่ว่าเครื่องที่เหลือเขาก็จัดเต็มให้เราเต็มชามเหมือนเดิมนะครับก็อิ่มกันไป กินเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาที่โรงแรมของเรานะครับบรรยากาศตอนสายๆเนี่ยผู้คนก็เริ่มมาจับจองที่นั่งริมหาดกันแล้วนะครับจัดได้ว่าคึกคักตลอดทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะครับหาดวอนนภาเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบางแสนทริปของเรานะครับณหาดวอนนภานะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับป้ายผ้านี้เอ้ยไม่ใช่ครับให้กับช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ